สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกันสบายๆ จะขอหยิบยกหนังสือดีๆเล่มหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสำหรับนักลงทุน ที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า จิตวิทยาว่าด้วยเงินนะครับ ก็ผมก็จะสรุป เนื้อหาสำคัญนะครับ ที่มองแล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็คงจะรู้จักเจ้าของ Microsoft บิล เกต กันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย บิล เกต เคยพูดว่าความสำเร็จคือครูที่น่ารังเกียจ มันเย้ายวนให้คนฉลาด คิดว่าพวกเขาแพ้ไม่เป็น ในเวลาที่สิ่งต่างๆ เป็นไปดั่งใจคิด จงตระหนักว่ามันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด คุณไม่ใช่คนที่แพ้ไม่เป็น และหากคุณยอมรับว่าโชคนำความสำเร็จมาให้คุณ คุณก็ควรจะเชื่อในญาติของมันที่มีชื่อว่าความเสี่ยง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเรื่องราวของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ด้วยความรวดเร็วพอๆกัน ความล้มเหลวเองก็สามารถเป็นครูที่น่ารังเกียจได้ เพราะมันเย้ายวนให้คนฉลาดคิดว่าการตัดสินใจของพวกเขาเป็นสิ่งที่แย่ แท้ที่จริงแล้ว พวกเขาเพียงแค่ทำการสะท้อนภาพความเป็นจริงของความเสี่ยงที่ไม่อาจให้อภัยได้ เคล็ดลับในการรับมือกับความล้มเหลวคือ การเตรียมพร้อม ชีวิตทางการเงินของคุณในวิถีที่การลงทุนที่แย่ และการพลาดเป้าหมายทางการเงิน ไม่สามารถเขี่ยคุณออกไปจากเกมนี้ได้ ซึ่งมันจะทำให้คุณเล่นอยู่ในเกมนี้จนกว่าโอกาสจะเข้าข้างคุณ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการตระหนักถึงบทบาทของความเสี่ยงให้มาก เท่าที่เราตระหนักถึงบทบาทของโชคที่มีต่อความสำเร็จ มันหมายความว่าเราควรจะให้อภัยตัวเอง และเปิดพื้นที่ว่างในการทำความเข้าใจในเวลาที่ตัดสินความล้มเหลว ไม่มีอะไรดีหรือแย่ไปกว่าที่เห็น ความคิดของการมีพอ อาจดูเชยเป็นการปล่อยโอกาสและศักยภาพทิ้งไว้บนโต๊ะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ถูก พอ คือการตระหนักได้ถึงความกระหายที่ไม่รู้จักพอในด้านตรงกันข้าม จะผลักให้คุณไปอยู่ในจุดที่คุณจะต้องเสียใจ ทางเดียวที่คุณจะรู้ว่าคุณกินได้มากแค่ไหน ก็คือกินจนกว่าคุณจะป่วย มีคนจำนวนไม่มากลองทำสิ่งนี้ เพราะการอาเจียนนั้นเจ็บปวดมากกว่าการได้กินมื้ออาหารดีๆ ด้วยเหตุผลบางประการ ตรรกะเดียวกันนี้ใช้ไม่ได้กับธุรกิจและการลงทุน และมีหลายคนที่จะหยุดขวนขวายเพื่อสิ่งที่มากขึ้นต่อเมื่อพวกเขาถังแตกและถูกบังคับให้หยุดเท่านั้น สิ่งนี้สามารถเป็นสิ่งที่ไม่มีพิษมีภัยพอๆกับการหมดไฟในที่ทำงาน หรือการจัดสรรการลงทุนอย่างสุ่มเสี่ยง ที่คุณรักษามันเอาไว้ไม่ได้ ชื่อเสียงนั้นประเมินค่ามิได้ อิสรภาพและเสรีภาพนั้นประเมินค่ามิได้ ครอบครัว เพื่อนฝูง ประเมินค่ามิได้ การถูกรักจากคนที่คุณต้องการให้รักนั้นประเมินค่ามิได้ ความสุขนั้นประเมินค่ามิได้ และสิ่งดีที่สุดเพื่อรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ก็คือการรู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่คุณจะต้องหยุดรับความเสี่ยงที่อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งเหล่านี้ มันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีพอแล้ว คุณผู้ฟังทุกท่าน นักลงทุนทุกท่านคงรู้จักวอเรน บัฟเฟตต์กันดีอยู่แล้วนะครับ วอเรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นนักลงทุนที่น่าอัศจรรย์ แต่คุณจะพลาดประเด็นสำคัญไป หากคุณยึดติดว่าความสำเร็จทั้งหมดของเขานั้นได้มาจากไหวพริบในการลงทุน กุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของวอเรน บัฟเฟตต์ก็คือเขาเป็นนักลงทุนมหัศจรรย์มาเป็นเวลาหนึ่งในสี่ของศตวรรษ หากเขาเริ่มลงทุนในช่วงอายุ สามสิบ และเกษียณในช่วงอายุ หกสิบ จะมีสักกี่คนที่ได้ยินชื่อของเขา ลองพิจารณาแบบทดสอบทางความคิดเล็กๆนี้ดูนะครับ บัฟเฟตต์เริ่มต้นลงทุนอย่างจริงจังตอนที่เขาอายุได้สิบขวบ ในตอนที่เขาอายุ สามสิบ เนี่ย เขามีมูลค่าความมั่งคั่งสุทธิที่ หนึ่ง ล้านเหรียญ หรือคิดเป็น เก้าพันสามร้อย ล้านเหรียญ เมื่อปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อ และถ้าหากว่าเขาเป็นเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป ที่ใช้ช่วงชีวิตวัยรุ่น และใช้ช่วงอายุ ยี่สิบ ไปกับการสำรวจโลก และตามหาความหลงใหลของตัวเอง และสมมุติว่าตอนที่เขาอายุ สามสิบ เนี่ย เขามีความมั่งคั่งสุทธิแค่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐล่ะ และสมมุติว่าเขายังคงเดินหน้าได้รับผลตอบแทนการลงทุนอันไม่ธรรมดา ที่เขาสามารถสร้างขึ้นมาได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ก็เลิกลงทุนและเกษียณอายุตอน หกสิบ เพื่อไปเล่นกอล์ฟและใช้เวลาเล่นกับหลานๆ มูลค่าความมั่งคั่งสุทธิคร่าวๆในปัจจุบันของเขาจะเป็นเท่าใด ซึ่งไม่ใช่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เป็น สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ น้อยกว่าความมั่งคั่งสุทธิจริงๆของเขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จทางการเงินทั้งหมดของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นสามารถเชื่อมโยงได้กับพื้นฐานทางการเงินที่เขาสร้างขึ้นในวัยหนุ่ม และการยืนระยะที่เขาคงเอาไว้ในช่วงวัยชรา ทักษะของเขาคือการลงทุน แต่ทว่าความลับของเขาคือการเวลา นั่นคือวิธีการทำงานของการทบต้น ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านนะครับ ไม่มีใครต้องการถือเงินสดในช่วงตลาดขาขึ้น เพราะว่าต้องการเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เติบโตขึ้นไปมากๆ คุณจะดูเป็นคนที่รัดกุมเกินเหตุเวลาที่คุณถือเงินสดในช่วงตลาดขาขึ้น เพราะคุณจะตระหนักได้อย่างดีว่าผลตอบแทนที่คุณสูญเสียไปจากการที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของการลงทุนดีๆเนี่ย สมมติว่าเงินสดให้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหุ้นให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ช่องว่าง เก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะกัดกินคุณในทุกๆวัน แต่ถ้าหากว่าเงินสดป้องกันไม่ให้คุณขายหุ้นออกไป ช่วงตลาดขาลง ผลตอบแทนที่แท้จริงคือคุณได้รับเงินจำนวนนั้นจะไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันอาจจะเป็นได้มากกว่านั้นหลายเท่า เนื่องจากการป้องกันการขายหุ้นผิดเวลาที่สิ้นหวัง สามารถสร้างผลตอบแทนในระดับชั่วชีวิตได้มากกว่าคัดเลือกหุ้นตัวที่ชนะซึ่งมีกำไรสูงหลายสิบหุ้น การทบต้นนั้นไม่ได้พึ่งพาการได้รับผลตอบแทนก้อนใหญ่ แค่เพียงการลงทุนซึ่งให้ผลตอบแทนที่ดียั่งยืน และไม่ถูกการรบกวนเป็นเวลายาวนานที่สุดจะเป็นผู้ชนะเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของความโกลาหลและความหายนะ คุณผู้ฟังทุกท่านคงรู้จักบริษัท Berkshire Hathaway ของ วอเรน บัฟเฟต เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ที่งานประชุมผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway ในปี สองพันสิบสาม วอเรน บัฟเฟต พูดว่าเขาเป็นเจ้าของหุ้น สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัว ระหว่างช่วงชีวิตของเขา และทำเงินส่วนใหญ่ได้จากหุ้น สิบ ตัวในจำนวนทั้งหมด ชาลีมังเกอร์เพื่อนของ วอเรน บัฟเฟต นะครับ พูดต่อว่าถ้าหากคุณเอาการลงทุนที่ดีที่สุด สองสาม ตัวของ Berkshire ออกไป ผลงานในระยะยาวของเราก็ค่อนข้างที่จะธรรมดา เวลาที่เราให้ความสนใจกับต้นแบบความสำเร็จของเรามากเป็นพิเศษ เรามักจะมองข้ามไปว่าผลกำไรที่พวกเขาได้มานั้น มาจากการกระทำของพวกเขาเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังทำอะไรผิด เมื่อเราต้องประสบกับความล้มเหลว ความสูญเสีย และความพ่ายแพ้ของตัวเอง มันอาจเป็นไปได้ว่าเรานั้นทำผิดพลาด หรือแท้จริงแล้ว เราแค่เพียงทำพลาดบ่อยครั้ง พอๆกับพวกปรมาจารย์ทำ ในเวลาที่เขาทำถูก เขาอาจจะทำถูกมากกว่า แต่ว่าพวกเขาเองก็สามารถที่จะทำผิดได้บ่อยครั้งพอๆกับคุณ มีดาวเคราะห์อยู่หนึ่งแสนล้านดวงภายในกาแล็กซีของเรา และเท่าที่เราทราบมีเพียงแค่ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดก็คือโลกของเรา คาร์ล พิลเลเมอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ เขาได้สัมภาษณ์ผู้สูงอายุชาวอเมริกัน หนึ่งพัน คน เพื่อค้นหาบทเรียนสำคัญที่สุดที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตหลายสิบปี เขาเขียนเอาไว้ว่า ไม่มีใครเลยสักคนเดียวในจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน คนที่บอกว่าการจะมีความสุขได้นั้น คุณควรพยายามทำงานหนักที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ เพื่อที่คุณจะได้เอาเงินไปซื้อสิ่งที่คุณต้องการ ไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่บอกว่าการสร้างความมั่งคั่งให้ได้อย่างน้อยเท่ากับคนที่อยู่รอบตัวคุณเป็นสิ่งสำคัญ และหากคุณหาเงินได้มากกว่าพวกเขานั้นเป็นความสำเร็จที่แท้จริง ไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่บอกว่าคุณควรเลือกงานจากรายได้ที่คุณต้องการในอนาคต สิ่งที่พวกเขาให้คุณค่าคือเรื่องของมิตรภาพที่มีคุณภาพ เป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และการได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ และไม่มีรูปแบบตายตัวกับลูกๆของพวกเขา พิลเลเมอร์เขียนว่า ลูกๆของคุณไม่ได้ต้องการเงินของคุณ หรือสิ่งที่เงินของคุณสามารถซื้อได้ มากเท่ากับที่พวกเขาต้องการคุณ ถ้าจะพูดให้ลึกลงไปอีกก็คือ พวกเขาต้องการให้คุณอยู่กับพวกเขา สรุปจากคำพูดของผู้ที่ใช้ชีวิตผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วได้ว่าการควบคุมเวลาของคุณ คือเงินปันผลสูงสุดที่เงินมอบให้ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือสมมุติว่าคุณและผมมีความมั่งคั่งสุทธิเท่ากัน และสมมติว่าคุณเป็นนักลงทุนที่ดีกว่าผม ผมได้รับผลตอบแทนการลงทุน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนคุณได้รับผลตอบแทนการลงทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ผมใช้เงินของตัวเองได้มีประสิทธิภาพมากกว่า สมมุติว่าผมสามารถมีความสุขได้ด้วยเงินเพียงครึ่งเดียว ในขณะที่สไตล์การใช้ชีวิตของคุณทบต้นเพิ่มขึ้นรวดเร็วพอๆกับทรัพย์สินของคุณที่เพิ่มขึ้น ผมอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่าคุณ ถึงแม้ผมจะเป็นนักลงทุนที่แย่กว่าคุณ ผมได้รับประโยชน์จากการลงทุนของผมมากกว่า ถึงแม้ว่าผมจะได้รับผลตอบแทนที่ต่ำกว่า สิ่งนี้เป็นจริงสำหรับเรื่องรายได้เช่นกัน การเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับเงินจำนวนน้อยกว่า จะสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณอยากได้ เช่นเดียวกับช่องว่างที่คุณได้รับจากการทำให้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่การเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับเงินจำนวนน้อยกว่านั้นทำได้ง่าย และอยู่ในการควบคุมของคุณมากกว่า อัตราการออมที่สูงนั้นหมายถึงการมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่า ความสามารถในการใช้จ่ายของคุณ และการมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่านั้นหมายความว่าการออมของคุณจะสามารถไปได้ไกลกว่าที่มันควรจะเป็น ลองคิดถึงสิ่งนี้ในบริบทของเวลาและความพยายามที่ต้องใช้ไป เพื่อที่จะบรรลุผลตอบแทนจากการลงทุน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้าวิจัยนับล้านชั่วโมง ความพยายามจำนวนมหาศาลจากมืออาชีพ แล้วคุณจะเห็นได้อย่างง่ายดายว่าอะไรคือสิ่งที่มีความสำคัญและควรค่าแก่การไขว่คว้ามากกว่า มีนักลงทุนมืออาชีพหลายคนที่ทำงานอย่างหนัก แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพียงเพื่อที่จะเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนขึ้นไป จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่วิถีการใช้ชีวิตที่ขยายตัวอยู่ในการเงินของพวกเขานั้น สามารถที่จะเพิ่มขึ้น สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ โดยที่ใช้ความพยายามน้อยกว่ามาก ผลตอบแทนจากการลงทุนก้อนใหญ่และเงินเดือนก้อนโตนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในเวลาที่เราได้รับมันมา และบางคนก็สามารถที่จะได้มันมาเสียด้วย แต่ความจริงที่ว่าผู้คนใส่ความพยายามจำนวนมากเข้าไปที่ด้านหนึ่งของสมการทางการเงิน ความพยายามในการหาผลตอบแทนจากการลงทุนและการขึ้นเงินเดือน ในขณะที่อีกด้านนั้นใส่ความพยายามกันแค่เพียงเล็กน้อย นั่นก็คือการลดความอยากได้และมีความสุขกับการรักษาวิถีชีวิตที่ไม่เพิ่มขึ้นตามรายได้ ผลตอบแทนจากเงินในธนาคารที่ให้ทางเลือกในการเปลี่ยนอาชีพเกษียณอายุก่อนกำหนด หรืออิสระจากความกังวลคืออะไร ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่คำนวณออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้ ที่คำนวณไม่ได้เพราะมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากเสียจนเราไม่สามารถกำหนดราคาให้กับพวกมันได้ เราไม่สามารถคำนวณหรือวัดค่ามันได้ เหมือนกับการที่เราสามารถคำนวณอัตราดอกเบี้ย และอะไรก็ตามที่เราวัดไม่ได้นั้น เราก็มีแนวโน้มที่จะมองข้ามพวกมันไป ในเวลาที่คุณไม่มีความสามารถในการควบคุมเวลาของตัวคุณเอง คุณอาจจะถูกบังคับให้ยอมรับความโชคร้ายต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณมีความยืดหยุ่นมากพอ คุณจะมีเวลาในการรอคอยโอกาสดีๆที่จะตกลงมาบนหน้าตักของคุณ สิ่งนี้คือผลตอบแทนจากการออมที่ซ่อนอยู่ การฝากออมทรัพย์ในธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาจสร้างผลตอบแทนที่ไม่ธรรมดาได้ หากพวกมันสามารถทำให้คุณมีความยืดหยุ่นในการตอบรับงานที่ได้เงินเดือนน้อยกว่าเดิม แต่มีความหมายมากขึ้น หรือทำให้คุณมีความสามารถรอคอยโอกาสการลงทุนที่จะมาถึง ในขณะที่คนซึ่งไร้ความยืดหยุ่นนั้นกำลังสิ้นหวัง ทำไมคนจำนวนมากยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อรถ บ้าน อาหาร และช่วงเวลาพักผ่อน กลับพยายามอย่างหนักที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายให้กับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดี คำตอบนั้นเรียบง่ายมาก นั่นก็คือ ราคาของความสำเร็จในการลงทุนนั้นไม่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในทันที มันไม่มีป้ายราคาแปะไว้ให้คุณมองเห็น ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องชำระบิล มันจึงไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อให้ได้ของดีมาครอบครอง แต่มันกลับให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นการโดนค่าปรับจากความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่คุณทำ และในขณะที่คนทั่วไปมักจะโอเคกับการจ่ายค่าธรรมเนียม แต่สำหรับค่าปรับแล้ว พวกเขามักจะคิดเอาเองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง คุณมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจเพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับ ค่าปรับจราจร และค่าปรับภาษี นั่นหมายความว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างผิด และสมควรที่จะได้รับการลงโทษ ใครก็ตามที่กำลังมองดูความมั่งคั่งของตัวเองลดลง และมองเห็นการลดลงนั้นเป็นเหมือนค่าปรับ นั่นคือการตอบสนองตามธรรมชาติ เพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับในอนาคต สิ่งนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การมองว่าความผันผวนของตลาดนั้นเป็นเหมือนกับค่าธรรมเนียม แทนที่จะเป็นค่าปรับนั้น เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนากรอบความคิดที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดในตลาดได้ นานพอที่จะทำให้กำไรจากการลงทุนนั้นทำงานเพื่อผลประโยชน์ของคุณ ผมจะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ตั๋วดิสนีย์แลนด์นั้นมีราคา หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ แต่คุณจะได้มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับลูกๆของคุณ ที่คุณจะไม่มีวันลืม ในปีที่ผ่านมามีคนมากกว่า สิบแปด ล้านคนที่คิดว่าค่าธรรมเนียมนั้นคุ้มค่าที่จะจ่าย มีคนจำนวนไม่มากที่รู้สึกว่าเงินร้อยเหรียญนั้นเป็นการลงโทษหรือเป็นค่าปรับค่าธรรมเนียมที่คุ้มจ่าย จะเห็นได้ชัดก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าคุณจ่ายมันไปเพื่ออะไร เช่นเดียวกันกับการลงทุนที่ซึ่งความผันผวนส่วนใหญ่มักจะเป็นค่าธรรมเนียมไม่ใช่ค่าปรับ เคล็ดลับของเรื่องนี้ก็คือการโน้มน้าวให้ตัวคุณเองเชื่อว่าค่าธรรมเนียมของตลาดนั้นคุ้มค่าที่จะจ่าย นั่นคือหนทางเดียวที่จะรับมือกับความผันผวนและความไม่แน่นอนได้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่แค่เพียงทนกับมัน แต่คุณต้องตระหนักได้ว่ามันเป็นค่าธรรมเนียมผ่านประตูที่คุ้มค่า ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้น บางครั้งดิสนีย์แลนด์ก็ฝนตก แต่ถ้าหากคุณยังมองเห็นค่าผ่านประตูเป็นค่าปรับ คุณก็จะไม่มีวันที่จะได้เพลิดเพลินไปกับเวทมนต์ของตลาดการลงทุน เพราะฉะนั้นนะครับผู้ฟังก็ หาราคาให้เจอแล้วก็จ่ายมันซะ ต่อไปเราจะมาดูคำแนะนำสั้นๆจำนวนหนึ่งที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินของตัวคุณเองได้ดีขึ้น พยายามค้นหาความถ่อมตนในเวลาที่สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่คุณคิด และค้นหาการให้อภัยและความเห็นอกเห็นใจในเวลาที่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด เนื่องจากไม่มีสิ่งใดที่ดีหรือแย่ไปกว่าที่มันเป็นอยู่ โลกนี้นั้นกว้างใหญ่และซับซ้อน ทั้งโชคและความเสี่ยงนั้นมีอยู่จริง และยากต่อการบ่งชี้ จงทำเช่นนี้ในเวลาที่คุณตัดสินทั้งตัวคุณเองและคนอื่นๆ เคารพในพลังของโชคและความเสี่ยง บริหารจัดการเงินของคุณในแบบที่จะทำให้คุณนอนหลับสนิทได้ตลอดคืน ในส่วนนี้เนี่ยตัวผมเองชอบข้อคิดนี้มาก เพราะว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่ เราลงทุนในสิ่งใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าหุ้นหรือกองทุนอะไรต่างๆ ที่เราลงทุนแล้ว เราจะนอนหลับสนิทตลอดคืน การที่เราจะนอนหลับสนิทได้เนี่ย ถ้าทำอย่างที่หนังสือเล่มนี้บอกก็คือ เราต้องแบ่งเงินออมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเงินที่เรามีทั้งหมดเนี่ย เอาไปเสี่ยงหมดเลย เพื่อหวังจะได้โชคตามที่ต้องการนะครับ แต่อย่างที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่า เราต้องเผื่อด้วยว่า อีกด้านหนึ่งของโชคมันก็คือความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้น ให้แบ่งสรรปันส่วนดีๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็จะได้รับ ประโยชน์และข้อคิดดีๆจากหนังสือเล่มนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ผมกันสบายๆ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ